นะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ
ฝากเอาไว้ อืม
มาถึงหลอกดาวรถไถกันบ้าง นี่ก็รถอยู่เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนภัยนะครับคุณผู้ชมฮะใครที่ทำอาชีพเกษตรกรมีรถไถอยู่
ค่ะ
อาจจะไปประกาศขายใน Facebook อะไรก็ตามเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพมาหลอกนะครับบอกว่าจะขอจะขอซื้อรถไถต่อจากเราจะขอซื้อดาวอ่ะแล้วเดี๋ยวไปผ่อนต่อเอาเงินไปแล้วเดี๋ยวหนูไปผ่อนต่อเอง
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนหลงเชื่อไม่แก้ไขสัญญาครับด้วยความสนิทสนมอะไรก็ตามหรือโดนออกอุบายอะไรก็ตามก็ยอมให้รถไถเข้าไปแล้วรับเงินก้อนเล็กๆน้อยๆมาไม่ได้แก้สัญญาปรากฏว่าหนีหายเหมือนกันครับหลังจากนั้นก็ต้องผ่อนเองอีกเป็นระยะยาวเลยครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์นะครับวันนี้ตำรวจสภ.ยางตลาดยังดีที่ตามจับตัวได้สาวแสบครับไปหลอกชาวบ้านซื้อดาวรถไถแล้วก็เชิดหนีมีผู้เสียหายเนี่ยนะฮะมาแจ้งความทั้งหมดแปดคน
อืม อ้าว
ก่อเหตุตระเวนทั่วภาคอีสานเลยไปหารถไถเนี่ยนะฮะที่ประกาศขายอยู่ตาม Facebook ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการนัดทำสัญญากันนะฮะ ผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านางสาวเบญจทิพย์ภูสมศรีนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีโดนข้อหายักยอกทรัพย์นะฮะตำรวจเชิญตัวมาที่โรงพักเลยครับอ่าเขาบอกอุบายเขาอย่างหนึ่งที่ทำให้คนหลงเชื่อเนี่ยนะนัดมาทำสัญญากันที่โรงพักบ้างที่โชว์รูมของบริษัทรถไถบ้าง
อืม ค่ะ
หนึ่งมันเพิ่มความน่าเชื่อถือ
ค่ะ
เวลาเวลาถ้าเราจะขายรถให้ใครบอกเออมาทำสัญญากันที่โรงพักเนี่ย อันดับแรกมันก็ดูดูอุ่นใจ
ก็มีพี่ตำรวจนั่งอยู่ที่โต๊ะด้วยเนี่ย
เออก็มีตำรวจเต็มโรงพักอะแต่เขาอาจจะไปหามุมนึงแล้วก็ตีสนิทพูดคุยกันเนี่ยนะฮะจนเจ้าของรถไถเนี่ยให้ความไว้วางใจคุยไปคุยมาครับรับเงินรับเงินดาวมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รับเงินก้อนมาก้อนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาบอกเขาจะไปผ่อนต่อใช่ไหม ไม่ได้แก้ไขสัญญากันคุณผู้ชม
อืม
ทีนี้แหละพอไม่ได้แก้ไขสัญญาไม่ได้เปลี่ยนชื่อปุ๊บ ชื่อมันก็ยังเป็นชื่อเราอยู่สินะฮะเขาเอารถไปแล้วแต่มันชื่อเราถามว่ารถหายไปใครผ่อนก็ตัวเราต้องผ่อนสิฮะห่ลังจากนั้น
ค่ะ ใชๆ รถไถนี่มันคันเท่าไรคุณจามร
ก็มีตั้งแต่สองแสนกว่ายันถึงสองล้านนะคุณธัญมัยอ่ารถไถยี่ห้อดังๆเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ แล้วก็ได้เงินดาวน์มาแค่หลักหมื่น แต่ยังเหลือหนี้อีกหลักล้านที่ต้องผ่อน
เออ ใช่นี่ไงผู้เสียหายบอกว่าได้เงินมัดจำมาเนี่ยนะฮะสามหมื่น
ค่ะ
เหลือค่างวดที่ต้องผ่อนรถอีกแปดแสนแล้วไม่ได้แก้ไขสัญญา
ดูสิ
นั่นเท่ากับว่า
ยังมีรูปอยู่เลย
เสียรถไถคันหนึ่งไปอ่ะได้เงินมาสามหมื่นที่เหลืออีกแปดแสนนี่ผ่อนกันพูดง่ายๆคุณผู้ชมผ่อนกันหัวโตอ่ะ
ค่ะ ผ่อนกุญแจรถอะรถไม่อยู่แล้ว
ต้องผ่อนแต่กุญแจตอนนี้เนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเธอให้การรับสารภาพนะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง อ้างว่ามีชายชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทำหน้าที่เป็นนายหน้าติดต่อขอซื้อดาวรถนะฮะไอ้รถไถเนี่ยนะฮะของชาวบ้านที่ประกาศขายใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยจากนั้นก็จะมีการนัดหมายกันทำตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่นี่นี่เขาบอกมีมีนายหน้านะ
อ๋อ แล้วเธอก็มีนายหน้ามาว่าอีกที
ว่าจ้างเธอ ใช่แล้วก็เธอก็จะมีหน้าที่ไปติดต่อเลยเปิด Facebook ดูหารถไถที่ประกาศขายไปติดต่อนะฮะอย่างที่บอกดีลมาที่โรงพัก
ค่ะ
มาทำสัญญากันวางเงินมัดจำกัน
เออ
นั่นแหละฮะแต่สุดท้าย ไม่ได้แก้ไขชื่อเออมีหน้ามงหน้าม้านี่ต่างๆเนี่ยมามารับรถไถไปด้วยนะครับสุดท้ายแล้ว
หลายต่อนะคะเนี่ย
เสียรถไถไปเลยหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนี่เป็นอุทาหรณ์นี่เป็นอุบายหนึ่งนะฮะที่ที่ต้องระมัดระวังกันให้ดี
อือหือ
จะซื้อจะขายกันเนี่ยขายได้ซื้อได้ แต่ทำสัญญาแก้ไขชื่อให้มันถูกต้อง
เนอะ อ๋อ
มิฉะนั้นก็อาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกแบบนี้
แต่บางทีคนไทยก็จะใจอ่อนมีน้ำใจให้เขาไปก่อนนะคะ
อืม ครับผม อืม
ต้องตามตัวกันต่อนะคะ มีนายหน้าที่บอกเป็นชายชาวจังหวัดขอนแก่น เป็นผู้มานำรถไถไปอีกทอดหนึ่งด้วย ตอนนี้ในภาคอีสานรวมแล้ว แปด หมายแล้วค่ะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยนะคะ ผู้ต้องหาให้การเพิ่มเติมว่ายังไงบ้างค่ะ
ครับ
เงินเงินของเราเองใช่ไหมสามหมื่นที่ไปซื้อเนี่ย
ไม่ค่ะ
เงินใคร
คือนายหน้าเขาหามาให้ค่ะ
นายหน้าคือใคร
นายหน้า นายหน้าเรื่อง
คือนายภัทรพงศ์นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
นายภัทรพงศ์นี่มีเงินเหรอ
ไม่ใช่นายธรพัทรพงศ์ค่ะ คือเขาจะติดต่อ
หาคนมาซื้อ
ใช่ค่ะเอาเงินกลับมา
ที่เป็นเงินทุนเป็นนายทุนพูดง่ายๆเถอะ
ใช่ค่ะ
เออเป็นนายทุนพอจะบอกชื่อได้ไหม
ไม่ไม่ใช่เงินเรา
เออพอจะบอกชื่อได้ไหมนายทุนคนนั้นคือใคร
ไม่รู้ค่ะ คือภัทรพงศ์เป็นคนติดต่อ
ภัทรพงศ์เป็นคนเอานายทุนมา
ค่ะ
ต้อง
ค่าดำเนินการคันละกี่
เขาให้เธอเท่าไหร่เยอะไหม
ก็ประมาณ สามสี่หมื่นค่ะ
สามสี่หมื่นต่อคันเหรอ
ค่ะ
รถไถอยู่ไหนทราบไหมไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ใครเป็นคนเอาไปรถไถ
มีคนมารับไปรถคันนี้ค่ะ
คือคือในหน้าพูดง่ายๆใช่ไหมในหน้าเขามาเอาไปใช่ไหมเจ้าของเงินน่ะ
ค่ะนายหน้า ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมบอกเลยว่าเป็นขบวนการเพราะร่วมกันทำหมดเลยเนี่ย โดยมีนายทุนใหญ่ซึ่งนายทุนใหญ่คนนั้นเป็นใครต้องขยายผลอีกทีหนึ่งเจ้าของเงินน่ะพูดง่ายๆเจ็ดคันเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ คือเป็นชื่อหมดเลย
มีแต่ชื่อเราหมดเลยเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เป็นแม่บ้านอยู่ค่ะ
คือแม่บ้านไม่มีอาชีพอะไรสามีล่ะ
ค่ะ สามีเมื่อก่อนเขาทำงานก่อสร้างค่ะ
ก่อสร้าง
ค่ะ
เตือนนะครับผู้ที่จะเอารถ ไปขายดาวในในกรณีที่ตัวเองไม่สามารถที่จะส่งงวดได้เนี่ย เราประกาศลงโซเชียล นะครับว่าจะขายรถคันนี้ขายดาวเนี่ยครับ กรุณาทำให้มันถูกต้องนะครับอย่างน้อยก็มีการโอนไปให้เป็นชื่อของนั้นให้เรียบร้อย โอนกับบริษัทหรือทำให้มันถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายนะฮะอย่ามาซื้อดาวโอนกันว่าเขาจะส่งต่อ ถ้าเขาไม่ส่งต่อเนี่ยความเดือดร้อนจะเกิดที่เจ้าของรถทันทีเพราะยังเป็นชื่อผู้ครอบครองอยู่
อ่านะฮะข่าวออกทุกวันอุทาหรณ์มีให้เห็นนะฮะนี่ต้องฟังตำรวจท่านเตือนเลย
ค่ะ อืม แต่โหดร้ายมากนะนี่มันเครื่องมือทำมาหากินของคนคนหนึ่งครอบครัวทั้งครอบครัวนะคะ
เออ ครับ
บางทีทั้งตระกูลก็รวมเงินกันซื้อทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็รถไถคันหนึ่งอ่ะโอ้โห
อืม ครับผมนะฮะเออก็ระมัดระวังการคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ